มื้อนี้ตื่นเช้าสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งแง้บที่ใส่ไว้แต่วาน แง้บใส่กบนะครับ ว่ามันสิได้ถืกจักหลัง ว่ามันสิหมานบ่นะครับ ชีวิตท้องทุ่งอีสานบ้านนานะครับ ยามแง้บพี่น้อง ใส่ไว้แต่วาน ตอนค่ำ มันป่าขอน เบิ่ง หลังนี้บ่ ที่แรก หลังแรกบ่ถืก มาหลังสองถืก มาถืกสามตัว ได้สามตัวครับ ได้สามตัว ปลาเข็งตัวหนึ่งไว้ใส่ สามตัว ไปหลังใหม่ มา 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 ไปหลังใหม่ ไปหลังใหม่ ป่าเฟืองเขา ป่าเกี่ยวข้าวแล้ว น้ำมันหัวแต่สิบก เอาแง้บมาใส่ มื้อแลงสิมาใส่แถวนี้ ยังมีน้ำอยู่ ใส่แง้บกบ เบิ่งหลังนี่คือบ่ มีแต่ปลาเข็งบ่อนอยู่ หลังใหญ่ตัวนี้ หลังใหญ่ หลังใหญ่ครับพี่น้อง หลังใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ พี่น้องเบิ่งแน่ เบิ่ง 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 เข้าหลายตัวอยู่เลย มีปลาค่อน้อยนำอีก เอาปลาค่อน้อยนำไปหมก เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ แบบหลายโต ยังถืกจักโต หลายโตเติบ ปลาจัก ปลาค่อ ปลาดุก เอา หมาน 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 ไปเบิ่งหลังต่อไปบัด หลังต่อไป สิถืกบ่ จับอีปูพร้อมกันนะ อีปูนี่แม่สะปน หลังนี่ถืกไป บ่ถืก เอาอีปูแล้ว แน่ มันเข้าไปกินปลาเข็งเบิดเลย มันออกทางใด โอ้ แสดงว่ามีทางออกได้แนวนะ ไป หมาก็ฮ้องนำก้น แล่นนำก้นหมาน้อยก็ได้ หลังนี่บัดนี้ ถืกสอง หลังนี้ก็ได้ สองตัว ชีวิตบ้านนอก หากินหาอยาก ตื่นเช้ามามีแนวหยังพอหาได้กิน ก็หาไป หมาน้อยก็แล่นนำก้น มา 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 หลังใส่ไว้แต่ว่า เอาปลาขอน มีบ่ล่ะ นี่ได้ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง ปลาค่อน้อย ใส่แง้บก็ได้มื้อแลง บ่ได้เฮ็ดกิน เอาไปหมกก็ได้ บ่ถืก บ่ถืก หลังนี้บ่มีกบ รวบรวมเอามาเทจับรวมกันแล้วก็ได้เก้าตัวครับ กบ ส่วนปลาค่อปลาเข็งอะไว้ใส่ใหม่มื้อแลง เป็นเหยื่อล่อกบอีกมื้อแลง ชีวิตอีสานบ้านเฮาก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เช้ามาแลงมา มีหยังก็หากิน บ่มีก็ซื้อกิน มันมีพอหาได้ก็หา ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ กบเขียด ปูปลา